สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่นิยายกลืนดาว ทางช่องขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Transformer และขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนทุกๆช่องทางมากๆครับ โปรดรับฟังนิยายตอนต่อไป ตอนที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ของมีค่า ของมีค่า เป็นเวลาห้าร้อยปีแล้วที่หลัวเฟิงกลับมาจากโลกในรีโมเทเนสสเปซ ในดินแดนอันล้ำค่าของโรงเรียนเทพบรรพบุรุษ ปลายทิวเขามองไม่เห็นภูเขาสูงยืนเคียงบ่าเคียงไหล่บางลูกสูงตระหง่านและบางลูกก็สูงชัน มีทะเลสาบอยู่ระหว่างภูเขา นักสู้ยืนขึ้นเช็ดทำความสะอาดหินที่อยู่ข้างหลังเขา ไม่เห็นของมีค่าใหม่ๆมานานแล้วเขาว่ากันว่าที่นี่มีของมีค่ามากมายนับไม่ถ้วน ความคาดหวังฉายแววผ่านดวงตาสามเหลี่ยมของเผ่าพันธุ์อื่นที่มีหางงู ฉันหวังว่าสักวันจะเป็นของฉันจริงๆ ฮ่าฮ่า มีคนหัวเราะในทันใด คุณมาที่นี่หลายสิบล้านครั้งแล้ว หยุดฝันได้แล้ว มันคือจักรพรรดิเบสริเวอร์ ทายาทที่อยู่ใกล้ๆกล่าว จักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดอยู่ที่นี่ อีกคนตอบ แม่น้ำเบลดไม่ปรากฏตัวขึ้นหลังจากกลับมาจากโลกในรีโมเทเนสสเปซที่แรกที่เขาเลือกคือในดินแดนแห่งความล้ำค่า เขาอยู่ที่ไหนจักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดอยู่ที่ไหน ทายาทหลายคนมองไปทุกทิศทุกทางบางคนถึงกับบินขึ้นไปบนท้องฟ้า และในไม่ช้าพวกเขาก็หันไปทางเดียวกัน เด็กมนุษย์เกราะเงินกำลังบินตรงไปยังภูเขาที่สูงที่สุดในดินแดนแห่งคุณค่า หลัวเฟิงมองไปรอบๆและชื่นชมยินดีในใจ ดูเหมือนฉันจะมีชื่อเสียงในหมู่ทายาทของโรงเรียนเทพบรรพบุรุษ สิ่งที่ทำให้หลัวเฟิงพอใจคือความก้าวหน้าของเขาในช่วงห้าร้อยปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งร่างกายที่สามของเขาสุกเต็มที่ จะใช้เวลาประมาณหนึ่งร้อยปีกว่าร่างกายที่สามของฉันจะเติบโต หลังจากนั้นฉันก็จะกลายเป็นอมตะ ฉันต้องมาที่นี่ก่อนที่จะกลายเป็นนักสู้ที่ไม่มีวันตาย หลัวเฟิงเหลือบมองไปยังเทือกเขาซึ่งมีของมีค่ามากมายนับไม่ถ้วน ตอนนี้ฉันเป็นเจ้าแห่ง sector บางทีสิ่งมีชีวิตระดับสูงบางตัวอาจเตรียมของมีค่าไว้สำหรับทายาทระดับหลอดของ sector ถ้าฉันกลายเป็นอมตะฉันก็จะไม่สามารถรับพวกมันได้อีกต่อไป สู้ เป้าหมายแรกของเขาคือภูเขาที่สูงที่สุด ภูเขาหนึ่งร้อยแปดแห่งแต่ละแห่งเก็บหนึ่งในสิ่งของล้ำค่าที่สุดหนึ่งร้อยแปดอันและทายาทได้มาเพียงสี่สิบสองลูกเท่านั้นคนอื่นๆยังคงรอทายาทที่เหมาะสม ดูสิจักรพรรดิเบสริเวอร์ไปยังภูเขาที่สูงที่สุด ดูเหมือนนะว่าจักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดจะมาที่นี่เพื่อของมีค่าเช่นกัน เขาเคยมาที่นี่มาก่อนและหลังจากเผชิญหน้ากับอัศวินเปยอซาน เขาก็จากไปทันทีโดยไม่ได้เดินทางรอบดินแดนแห่งล้ำค่า ฉันคิดว่าเขาไม่สนใจสถานที่นี้ ในที่สุดเขาก็มา ของมีค่าที่สุด หนึ่งร้อยแปด อันนั้นถูกแจกจ่ายเท่าๆกันท่ามกลางภูเขาที่สูงที่สุด หนึ่งร้อยแปด แห่งของดินแดนอันมีค่าและเป้าหมายแรกของเขาคืออันที่สูงที่สุด เขาเป็นคนทะเยอทะยาน ในบรรดาสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ของเผ่าพันธุ์อื่นที่ยืนอยู่ห่างไกล บางคนอิจฉาหรือแม้กระทั่งเป็นศัตรูกับหลัวเฟิง ร่างที่มีผมสีทองเดินออกมาจากยอดภูเขา หลังของเขาโค้งเล็กน้อยทำให้เขาดูเหมือนสัตว์ร้ายที่ดุร้าย จักรพรรดิกระจก จักรพรรดิกระจกเจ้าคิดว่าจักรพรรดิแห่งแม่น้ำใบมี่จะได้ของมีค่าหรือไม่ ทายาทถาม เขาตั้งเป้าไปที่ภูเขาที่สูงที่สุด ทายาทหลายคนข้างๆเขาพูด จักรพรรดิกระจกยิ้มเยาะ ของมีค่าบนภูเขาที่สูงที่สุดมีอยู่ที่นี่นับตั้งแต่ก่อตั้งโรงเรียนบรรพบุรุษเทพ มีข่าวลือว่าพวกเขาถูกวางโดยเทพบรรพบุรุษองค์หนึ่ง มีรูปแบบชีวิตพิเศษตลอดประวัติศาสตร์ที่ได้ลอง ของพวกนี้สามารถหาของมีค่าได้สำหรับ Blade River Emperor เขาไม่มีคุณสมบัติเพียงพอสำหรับของเหล่านี้ ทายาทรอบตัวเขาพยักหน้า จักรพรรดิกระจก เสียงจากร่างสูงตระหง่าน จักรพรรดิกระจกเดินตามเสียงและเห็นอัศวินเบชาน เหลือบมองหลัวเฟิงไกลๆก่อนแล้วกล่าวว่า จักรพรรดิแห่งเบลดริเวอร์หายตัวไปหลายปีแล้วและตอนนี้ที่แรกที่เขาไปคือ Land of Valuable ดูเหมือนนะว่าเขาต้องการสิ่งที่มีค่าจริงๆ ฉันคิดว่าความพยายามของเขาจะสูญเปล่า ไม่ต้องสงสัยเลยว่ารูปแบบชีวิตพิเศษเหล่านี้ ซึ่งมีระดับชีวิตที่สูงกว่ารูปแบบชีวิตทั่วไปหลายพันเท่า มีศักยภาพที่ดีในการเป็นเจ้าเหนือจักรวาลซึ่งเป็นเหตุให้มหาอำนาจระดับสูงอย่างพันธมิตรดินแดนทางเหนือและโรงเรียนเทพบรรพบุรุษต่างก็ให้ความสำคัญกับชีวิตพิเศษ รูปแบบและแม้กระทั่งมอบสมบัติที่แท้จริงให้กับพวกเขา หลัวเฟิงไม่เห็นการเผชิญหน้าระหว่างจักรพรรดิกระจกและอัศวินเบชานในเขาลงเดินบนภูเขาที่สูงที่สุด ภูเขาที่สูงที่สุดหมายถึงสิ่งของมีค่าที่สุด เขากล่าว มีข่าวลือว่าเทพบรรพบุรุษใส่ของมีค่าไว้ที่นี่เป็นการส่วนตัวหลัวเฟิงยืนอยู่บนยอดเขาและเดินไปรอบๆแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น กฎกล่าวว่าสิ่งมีค่าจะแสดงตัวหากทายาทมีคุณสมบัติและยืนอยู่บนภูเขา หากไม่มีการเปลี่ยนแปลง หลัวเฟิงไม่ผ่านการรับรองเขาล้มเหลว ทายาทที่ยืนอยู่แต่ไกลเริ่มซุบซิบเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขาเพิ่งเห็น สำหรับจักรพรรดิกระจกเขามีรอยยิ้มที่หายากบนใบหน้าของเขาเป็นไปได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จักรพรรดิเบลดริเวอร์คือหลัวเฟิง เขาพึมพำ หลัวเฟิงเป็นลูกศิษย์ของทรูยาน จักรพรรดิกระจกพ่นลมและจ้องไปที่หลัวเฟิงแม้ว่าเขาจะเคยล่าหลัวเฟิงมาก่อน แต่ตอนนี้เขาไม่ได้เป็นคู่ต่อสู้เหมือนเมื่อก่อน เขาเกือบจะถูกสังหารโดยทรูยานไนท์ การเผชิญหน้าครั้งนั้นใกล้ตายที่สุดแล้ว จักรพรรดิกระจกเดือดดาล เขาเกลียดทรูยานไนท์และสาบานว่าเขาจะฆ่าทรูยานเมื่อเขากลายเป็นอัศวินแห่งจักรวาล จักรพรรดิกระจกน่าจะเป็นลูกศิษย์ของทรูยานที่ติดตามเขาเพื่อล้างแค้นให้กับจักรพรรดิเบลดริเวอร์ซึ่งจักรพรรดิกระจกเป็นปฏิปักษ์กับเบลดริเวอร์เอ็มเพอเรอร์ ทรูยันเบลดริเวอร์ จักรพรรดิกระจกพูดชื่อทั้งสองด้วยเสียงต่ำ จักรพรรดิกระจก ทายาทโทมา จักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดล้มเหลวอีกครั้ง คราวนี้เขาไปที่ภูเขาที่สูงเป็นอันดับสองและหยุดที่ภูเขาและทะเลสาบอื่น ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขามาถึงภูเขาที่สูงเป็นอันดับสองแล้ว ฮ่าฮ่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย จักรพรรดิกระจกยิ้มกว้างขึ้นเรื่อยๆ เขากล่าวว่า มันไม่ง่ายเลยที่จะได้ของมีค่ามา ของมีค่าที่สุด หนึ่งร้อยแปด ชิ้นที่นี่ดึงดูดทายาทมาตั้งแต่กำเนิดจักรวาล และมีเพียง สี่สิบสอง ชิ้นเท่านั้นที่ถูกเอาไปโดยเฉลี่ยแล้วเวลาที่ผ่านไประหว่างสองของมีค่าที่ถูกยึดไป แทบจะเป็นนิรันดร ภูเขาลูกหนึ่งแล้วอีกลูกหนึ่งทะเลสาบหนึ่งลูกแล้วอีกลูกหนึ่ง หลัวเฟิงยังคงบินและร่อนบินและร่อน ล้มเหลว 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 หลัวเฟิงล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่าจากภูเขาที่สูงที่สุดไปยังภูเขาที่สูงที่สุดที่ หกสิบ เขายังแวะตามสถานที่อื่นๆมากมายตลอดเส้นทางซึ่งใช้เวลาหลายสิบชั่วโมงในขณะเดียวกันนักสู้ผู้ไม่ตายก็เฝ้าดูขณะดื่มไวน์หนึ่งแก้ว มันยากมากที่จะเปิดของมีค่า หลัวเฟิงกล่าว อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้ตื่นตระหนกเขามาที่นี่เพื่อพยายาม ดูเหมือนนะว่าอีกหลายเชื้อชาติจะเกลียดฉัน หลัวเฟิงบินไปที่หุบเขาลึกและเหลือบมองผู้ชมที่อยู่ห่างไกล ในช่วงหลายสิบชั่วโมงที่ผ่านมา เขาถูกจับตามองทายาทส่วนใหญ่แค่ดูเขาเล่นสนุก ในขณะที่บางคนอิจฉาหรือเป็นศัตรูกับเขา อันที่จริงส่วนใหญ่ไม่เป็นมิตรกับหลัวเฟิงเป็นการส่วนตัว เผ่าพันธุ์มนุษย์เป็นเผ่าพันธุ์ที่มีจุดสูงสุดในจักรวาลและได้ก่อการสังหารหมู่นับไม่ถ้วนในจักรวาล เผ่าพันธุ์อื่นต้องการฆ่าพวกเขา มนุษย์นั้นโหดเหี้ยมเมื่อพูดถึงการฆ่าเผ่าพันธุ์อื่น และรุ่นแล้วรุ่นเล่าหลายเผ่าพันธุ์ได้เรียนรู้ที่จะเกลียดชังมนุษย์ คุณต้องใช้ทรัพยากรเพื่อที่จะเป็นเผ่าพันธุ์ที่ดีที่สุด และคุณต้องฆ่าเพื่อให้ได้ทรัพยากรมา นี่คือสิ่งที่ทรูยานบอกกับหลัวเฟิงครั้งหนึ่งเมื่อพวกเขาดื่มด้วยกัน ในตอนนี้หลัวเฟิงเห็นเผ่าพันธุ์อื่นบินมาหาเขาและสาปแช่งเผ่าพันธุ์มนุษย์ อย่างไรก็ตามหลัวเฟิงเพียงแค่เยาะเย้ย ทุกคนต่างต่อสู้เพื่อเผ่าพันธุ์ของตนเอง ไม่มีถูกหรือผิด มนุษย์จำเป็นต้องฆ่าหรือกดขี่สัตว์จำนวนมากเพื่อเอาชีวิตรอดบนโลก หากมนุษย์ไม่ใจร้ายพอพวกเขาอาจถูกสัตว์อื่นๆเหล่านั้นฆ่าตายได้ใช้กฎเดียวกัน หลัวเฟิงมีเจตจำนงที่แข็งแกร่งมากจนเขาไม่สนใจคำสาปทั้งหมด นี่คือจักรวาลผู้อ่อนแอเป็นเหยื่อของผู้แข็งแกร่ง หลัวเฟิงมาถึงภูเขาที่สูงที่สุดลำดับที่หนึ่งร้อยหกตอนนี้เขาไม่มีความหวังมากนักอย่างไรก็ตามขณะที่หลัวเฟิงลงจอดบนภูเขาที่สูงที่สุดลำดับที่หนึ่งร้อยหก หงยาวนาน ทั้งภูเขาเริ่มสั่นสะท้านซึ่งดึงดูดความสนใจของทายาททั้งหมดในปัจจุบัน ทันใดนั้น